สาวหัวตะพานช่างสวยหวานจริงน้องได้มาพบมาพอแม่นวลละออในงานลอยกระทง สาวน้องก่อนใน สวยใช้ไหลจริงๆชมยงเห็นมาแล้วลื่นบ่ลงสาวคำพระสาวบ้านโพนแดง ที่น้องแก้มแดงสาวสุดสวยสาวโพตาโต อยากพบน้องคนโก สาวจิตดูสาวบ้านคนพา จมูกโด่งโด่งแก้มขาวขาวเอวบางตาหวาน แม่สาวหูตายิ่งมองยิ่งหลงหัวใจละลาย สวยงามของแก้วสาวบ้านน้องแก้วสาวบ่อชะเล โอ้แม่สาวแก้มเปล่งสาวโคกลอสาวบ้านนนทอ อยากพบอยากพ้อสาวบ้านเสียวสาวรัตนวารี จังแม่นงาม อีหลี สาวสะแงะสาวคนเมืองนอน สวยงามอ่อนช้อยสาวบ้านนุ่นแคนสาวบ้านน้องลาย สาวงามยิ่งใหญ่ อายยังชุมสาวคนงามแทง งามคักงามแน่มาเห็นแล้วเป็นตาอ่อนสอนสาวบ้านน้องทอน ท่าวังหินบ้านสู่สว่าง สวยงามอีหลีสาวจุ่มน้อยสาวใหม่พัฒนาสาวแสนสุขสวยปานนางฟ้าสาวน้องเดินสาวบ้านน้องแขก สาวคำทาสาวนาคู อ้ายอยากมาเป็นแฟน โอ้แม่เนื้อแน่นสาวน้องเขาสาวบ้านอยู่ไหน สวยซึ้งตรึงใจ สาวหนองยอสาวที่อยู่พัฒนาสวยจริงๆน้องจ๋าสาวน้องมลืมสาวบ้านน้องเขา สาวนนขอทุ่งงามที่หนึ่งไม่เคยถึงสองโอ้ไม่ยอมยิ้วพองสาวคุณเล็กสาวพัฒนา สวยเหมือนกับดาราสาวน้องจอสาวบ้านเมียงหลวงโอ้ไม่ยอดพุ่มพวงสาวตรงต้นสาวบ้านดอนว่า สาวบ้านอยู่บ้านเป้าบ้านคำเจริญสวยสวยบางบาง สาวบ้านเราพา มองเพลินเพลินสวยเหมือนทำพัชราภา อยากไปพบสบตาสาวหางชาบ้านน้อยนาเวินโอ้แม่แก้มเปิ้นเปิ้นสาวคำน้อยสาวน้องยอ อยากมองอยากจ้องสาวโคกชาติสาวบ้านน้องแส อยากไปหา คำแพงสาวหัวดงสาวโนนปากหวาน
จบ ลงไปสำหรับการแสดง ลำบูชาในสองบทเพลงจิตตุบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อแล้วก็ออนซอน สาวหัวตะพานขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเด้อ ขอเชิญพักผ่อนเสียก่อนเด้อค่อยรับรางวัลนางรำจากพระคุณหลวงตาแล้วก็วันนี้คุณแม่ดอกเตอรสุนันทาลีเลิศพันธ์ ท่านก็ได้มีเมตตาจะมอบนางรางวัลให้แก่นางรำและก็คณะสรพันธ์ด้วยต่อไปขอเจริญพรคณะสรพันยะ ญาติพี่น้องชาวบ้านหาดแพง ถิ่นมาตุภูมิปิตุภูมิคือบ้านเกิดของพระคุณหลวงตา ได้เดินทางมาสามร้อยกว่ากิโลเมตร นะมาถึงช่วงบ่ายเพื่อจะได้แสดงแรงกตัญญูกตเวทิตา ได้บูชาคุณแด่พระคุณหลวงตาเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพร คณะสรพัญญะจากบ้านหาดแพง นะพร้อม